อาถรรพ์
เอ้ยเอ้ย ไปเปล่า
Double kill.
เร็วไปหรือเปล่า
อะไรวะ
เหล็กแหลกอ่อนเนี่ย
Okay, let's go.
เฮ้ยข้างหลัง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว บีบี บี
เฮ้ยกดโอ้กดออกมาจอยปล่อยของมา
เออเดี๋ยวเดินมาเดินเดินมาเดินไป เดินไป
Bomb has been planted.
เดี๋ยวไม่ใช่ย้อนกลับเดินเดินตรงไปล่างตรงนี้เป็นลูกศรดี
ไหน
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไอ้เชี่ยวเออเลี้ยวขวานี้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเออเดินลงไป ลงไปลงไปเลี้ยวขวา เดี๋ยวเลี้ยวเข้าขวา เดินมา นี่เอออยู่หน้าเนี้ยหาตัวก่อนดีเฮียเข้าไปเข้าไป มันอยู่ตรงนั้นเร็วเดินอยู่เดินลงมา ขวา
อ้าว
ขวา ยากหรอมึงอะ
อะไรวะ
Okay, let's go.
กูเล่นไม่เป็นกูด่านเนี่ยกูยังไม่เคยเจอด้วยซ้ำตั้งแต่กูเล่นมา
อันนี้ก็กระโปรง
พอแล้วเป็นกูนะอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
กูเจอหน้ากากกูตกใจเลย
Double kill.
โอ้โหหลบไม่ทัน
โอ้โหเหลือไอแดนด้วยนะไอแดนที่มันวางที่เดิมอะเร็วเข้าไปยิงมันเลย
ไป
Bomb has been planted.
ก็ขอเลย นะเจ๊ อุ้ย
ยิงดิ
ออก
เออ
แตก
ไอแดนไอโก้ออกแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
อ้อมมันอ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้วย้อนกลับมาที่เดิม เอามันขึ้นนะเออกู้ไปเลย เฮ้ย
อยากกู้
ตีไฟ ตีไฟไม่เห็นไง
Triple kill.
เริ่ม
หาที่
ป่วยตีไฟมองไม่เห็น
All right, let's move out.
Headshot. Bomb has been planted.
มาแล้ว
เหี้ย
โอ้โหด้านอะไรของมึงวะเนี่ยกูไม่เข้าใจจริง
Okay, let's go.
พี่เอ็มตาย
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยอ้าวมาจากไหน งงจริงๆเลย
เชี่ยมองหาไม่เจอ
เฮ้ยเหลือคนหก
ไอ้ตานี้อย่างเพิ่งชนะดิสัตว์ ตานี้อย่างเพิ่งชนะ ขอแก้มือ ตาเดิม
Bomb has been planted.
เฮ้ย
เออ
ไอ้แดนไปกู้ดิ
ขอให้ใคร แดนไปกู้ แดน
เออนะออกไปทางนั้นแหละ เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวดี
เดินเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว เดินโอ้โหไปอีกไปอีก เห็นไหม
เดี๋ยวขวา
เออเดี๋ยวเออเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 เข้าช่องนี้แหละเออ
กระโดดเลยกระโดด
เข้าไปเข้าไป
ไปกู้เร็ว
เร็วเร็ว แล้วไม่เก็บปืนอ่ะมันก็เดินช้า
ไม่ต้องเก็บแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ก็ยา
Bomb defused. Mission fail. All right, let's move out. Bomb has been planted.
โอ้พี่อิ่มแหลกมากเขาบอก โอ้ยตายตาย เดี๋ยวผม ตายหมดแล้ว ตายแล้ว พี่ดิวตายหมดแล้ว
กูกู้ไม่ได้กูไม่รู้ปุ่มอยู่ตรงไหนเพราะว่ากูเปลี่ยนปุ่มไว้
เออกูเปลี่ยนไว้เปลี่ยนแล้ว
ไอแดนมากู้ดิ
เฮ้ย กูไม่ได้กูเปลี่ยนไว้แล้ว
อ้าว สวยแล้วไง กูเครียดเลย เปลี่ยนขึ้นมาวะ
Bomb exploded. Win.
เดี๋ยวไม่ต้อง
กูก็เปลี่ยนกูลืมไป
เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยฮาดี
ให้เขาอยู่ฝั่งสีแดงดิ
เหี้ยกูละ
ไม่ต้องขออย่างเงี้ยฮาดี
โอเคทุกคนเลย
ใครของยอมอ่ะใครของเพื่อนนะกูมันโหดอย่างเงี้ยมีคนมาของเพื่อน
เนี่ยพี่อิ่มดิ
เฮ้ยเนี่ยแค่เราชวนมาเล่นให้หมดนี้โอ้โห อะไรของมึงเนี่ยมึงยังจะเอาชนะอีกเหรอ มึงให้คนอื่นชนะ
เฮ้ยด่านนี้เอาด่านนี้เอาเฮ้ยด่านนี้ เฮ้ยด่านนี้เอา กดด่านนี้นะยุกด
ไอ้แดนก็ดี
ด่านนี้สุดจริง หวยเอ้ย ลีลาเกิน
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเลย ดีละ ไม่เครียดละ
Okay, let's go.
รู้เรื่องก็เราไปตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวรู้แล้วนะ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงบ้าบอมึง
เอ็มอ ยู่ในห้อง
Bomb has been planted.
เอ้าโอ้โห
Double kill.
ไม่พูดด้วยไหม
ให้มึงโยนปืนเก็บดิ นี่
Bomb defused.
ก็อย่างนี้พี่โก้บักอ่ะพี่โก้บักอ่ะ
Mission success. All right, let's move out.
พี่โก้บักอ่ะ โอ้ยโปพี่อิมโป
เออ
พี่อิมโปพี่โกง โอลอย
บ้าสัญญาตัวสูง หายตอบกู
Bomb has been planted.
มันไม่มีเราพูดดิ โก้เขา
โอ้โห โอ้ ไม่มันเก็บไม่ได้เนาะ มึงอย่ารีบดิเฮ้ย เอากู้เร็วๆกู้ดิ ทำไมไม่กู้ล่ะ
Bomb exploded. Mission fail. Okay, let's go.
เขาโดดสูงเลยโคตรสูงอ่ะเขาโดดดีอ่ะ
สัญญา
Helmet protection. Bomb has been planted.
ไม่ใช่ยิงแม่งคืออะไรอ่ะ แม่งหัวควยอย่างเงี้ย
Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
เย็ด เฮ้ยมาแล้ว พยายามมาเต
Okay, let's go.
กูโปรไอ้เหี้ย
เลือกเลือกเลือก
กูใช้ยาโดดใจไม่เข้าใจ
All right, let's move out.
โอ้ยไอแดนโป โปอึด
Bomb has been planted.
ไอแดนโปอึดขี้โกง ไอ้หน้าตาขี้โกง
โก้ตามเราไปเอ๊ะใครนำอยู่วะเรานำอยู่
Okay, let's go.
มาเอาให้เสมอกัน เฮ้ยพอไม่ต้องยิงแล้ว
ขี้โกงอึดโปอึด โอ้พี่อิ่มแล้วเหลือเจ็ดเอาไปบู๊เลยก็ พี่อิ่มมาแล้วเหลือเจ็ด
ไอ้โก้มายิงไหมเอาให้เสมอกัน
พี่ดิวจะไปไหลตูดพี่ก็
โอ้ยไอโก้โดนนะ
ก ดเลย
Bomb has been planted. Double kill.
อ้าวโก้ไปทำไมอะ
พี่อิ่มมองอยู่มั้ง พี่อิ่มแล้วเหลือเจ็ดบูเลย กำลังจะโดดแล้ว
ลงไปดิยิ้ม ไม่ใช่
สามแยกสามแยกสามแยก
เออนั่นแหละลงไปดิ
โปรอยขึ้นไปแล้วเอ้ยใช่ไม่ใช่พอ
ไม่ใช่มึงอย่ามาปืน
เข้าเบียร์เข้าเบียร์
อยู่ไหนอ่ะ
เข้าวีบักแล้ว วีบักก็วีบัก วีบัก
อ๋อรู้แล้วทำไม เอาให้มัน
มาแล้ว
เราต่อให้เขาเราต่อให้เขาก่อน
Red team win.
ที่โกงไม่ยอมต่อ
ไม่กู้อ่ะ กูไม่ยิงหรอกไอ้เหี้ย เห็นมึงไม่กู้
มันกด
เล่นกลมึงดิเฮ้ยเล่นกลมั่งเปิดปืนกลไว้ซองกูมีถาวรกูโห
เลย
มึงขี่เบ้มึงรู้ไหม
อ้าว
เออ เอาปืน
แป๊บนึง โอ้ยอาวุธล่อเปิดไว้ด้วยนะไม่ใช้ ที่เราใช้
ไอแดนนะ เดี๋ยวไอโก้โดนเดี๋ยวไอโก้โดนหัวแตกอย่าร้องนะ มา
ไม่จะเล่นอีกเหรอ เออให้เหรอ
เปิดปีกระสุนเล่นค่ะ
เชื่อกูอย่าเลย
อะไร อย่านะ
คือก็สูตรแม่งเบาชิบหาย
แต่กูแตกได้อะ
เหรอ กลัวจุง ก็ลองพกป่ะลองพกป่ะลองพกโอซี่ป่ะ
Okay, let's go.
ฮะ
ไม่เคยลงละไม่เคยลงไปแบบ
โอ้โห
เกียดพิมพ์มาเมื่อย เกียดพิมพ์มาเมื่อย
ไอ้อิ่มไปไหนวะ
เขาว่า
อยู่ไหนกันล่ะ
อยู่บูนผ่านบีนู่นมั้ง อ้าวหลุดเหรอวะเนี่ย ไอแดนของแดนหลุดปะ หอยอิ่มวิ่งกับที่เนี่ย
นะ ที่ไหน นะ
ตรงเนี้ยมาทางไหนบัว
คนเดียว
ไอแดนเห็นไออิ่มวิ่งปะ อ้าวทำไม
Bomb has been planted.
มาไปแล้วฝัน
โอ้ยจริงดักเลยเหรอ
เฮ้ยกูไม่ได้เอานั่นมาอีกแล้ว ไหนวะ เอ้ย
นะ อื้อเลยไม่มีใครลงเลยว่า
Bomb defused.
ยังไง
Mission failed.
แค่มีเคย
มีเขียนมีเขียนมีเขียนแค่
ไอตอนที่ผมส่งไปมันมีวิดีโอมาให้ดูว่า
Okay, let's go.
คือมาแล้วเอาพี่แบ็คไปลงใช่ไหมแต่มันก็มีรูให้แบบว่าดินไหลออกข้ามมาบ้างอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ได้มองว่ามันแบบล้นเยอะ ล้นเลยเหรอ
โคตรดีนะปืนเนี้ย
แสดงว่าถ้าล้นแสดงว่า หลุมหลายเมตรเรื่องนี้ของเล็กเลย
คนเดินตามมา
อ้าวโกโก้โดนหัวแตกไปแล้ว
เราเอาน้ำลงก่อนว่าให้เยอะก่อนไปต่อคือมันก็ยังอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย พี่ดิวหลังยิง
แน่นอน
ว่าของกูหลุดแน่เลยไอ้กล้องมันอยู่เฉยๆ
เฮ้ย
เนี่ย
All right, let's move out.
รดน้ำก็ไม่ได้รดน้ำก็เสร็จ
นะ
มาอีกแล้ว
จริงเหรอ
เน็ตไปอีกแล้ว
ตักน้ำเยอะก่อน
น่ะนั่นไงหลุดใช่ใช่เลย
อยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยเลย ที่ก็ลองดูก่อนถ้ากลัวมากก็ปอง
อะไร
ไอ้ดู
อะไร
ของพูดเร็ว
Okay, let's go.
เอ้ยมัน
Headshot.
เพราะว่าแรงดันข้างนอกข้างใน
คิดเรื่องเราคิดต่อที่มาเนี้ย
งงว่ะ
แล้วก็ปักเอาไว้
เอ้า
กระป๋องแล้วก็เอากระสอบปุ๋ยอ่ะ
ผม
กูตาย กูงงว่ะ
เติมหน้าว่ะ
อะไรวะ
คือให้มันสนิทนะ กระสอบปุ๋ยอ่ะกระสอบพลาสติกหรือกระสอบป่านก็ได้เพื่อให้มันสนิท
อ้าว อ๋อ
ตาย
รู้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ลงลง
ไอ้ดิวมันยิง
อ้าวหลุด
ฝาท่อ
เฮ้ยกูหลุด แล้ว
All right, let's move out.
มันจะได้
บอกว่าที่
แนบมันจะแนบปาก
นั่น
Headshot.
ที่เวลาทำที่สังคมอะใช้แบบนี้โมันดี
เฮ้ยเลยอุ้ย
นี่คือ
อะไรวะ ตะ กูฟื้นสองรอบเดือน
ไม่ได้เราพูดถึงที่เนี่ย
ไอโก้
เราพูดถึงแค่ว่าไม่กลัวมากอ่ะโอ้ยอมแค่30-40
Helmet protection.
บาท
เฮ้ย
เราก็สบายใจ
หมดลูกยังไม่ตายเลย
ไม่ใช่ว่ามันยิ่งหนักหนาเราทำได้
ไอ้หัวอวยวะ หมดลูกยังไม่ตายอ่ะกี่ลูกวะ
อูซี่ครับอูซี่
75 ลูกอ่ะ
Bomb has been planted.
ไอ้ห่า โคตรตือเลยครับ
ปกติเอา ไม่ใช่ตามหลักประกาศตรงนี้มันต้องประกาศตามสายอบตประกาศเกมอะไรบ้างอะไรที่ประกาศนะเราก็คิดว่านะ
โอ้แต่
ไอ้เหี้ยคนชอบเลย
ไม่ใช่ที่ประกาศเลย
เดินพกเฮดช็อต ไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
ไม่รู้แต่ไปความไม่ได้นะ
Headshot.
แรงอ่ะ
วิ่งไม่กี่ถึงแล้วก็จับความไม่ ได้แล้วไปไกลเหลือไม่ถึงแล้ว
Blue team win.
เอาเยอะๆนั่นทีลาวอ่ะ